มื้อนี้ก็ได้เริ่มทำสักทีค่ะทุกคนมาขุดคลองไส้ไก่กันแม่ลูกช่วยกันขุดนี่แหละบอกพ่อกับแม่ว่าจะจ้างคนขุดอยู่
พ่อ แว่น
แต่พ่อกับแม่บอกว่าไม่ให้จ้างถ้าไม่ให้จ้างก็เดี๋ยวจ้างพ่อกับแม่นี่แหละค่อยๆขุดไปวันละเล็กวันละน้อยแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นวันไหนขี้ค้านก็บ่ต้องต่อไปแว่นก็จะต้องได้ตื่นเช้าแล้วก็มาขุดคลองเพราะว่าไม่ไหวค่ะ
อา ค่อย ขุด หรือ ขุด ก่อน
เดี๋ยวต้นไม้ของแว่นมันตายเบิดพอขุดไปจนแดดฮ้อนแล้วก็พากันถามว่าพักแล้วได้พักไหมแม่เห็นผักบุ้งแม่ก็ชวนเก็บผักบุ้งไปขายบอกว่ามันขายได้แล้วกำลังอ่อนๆกำลังเป็นตากินถ้าแก่กว่านี้มันก็ไม่น่ากินแล้วแม่บอกว่าลองถอนรกไปขายลองทางดูถ้าได้เงินมาแว่นก็จะให้แม่ทั้งเบิดตอนแรกก็กะว่าจะแบ่งๆกันนั่นแหละแต่ว่าแว่นนะไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะเลยแว่นก็เลยจะให้แม่ทั้งเบิดเลยผักบุ้งพอแล้วก็จะมาเก็บผักกาดขิวไปขายด้วย
พอ พัก แม่ แม่ ถ้า ตอน เก็บ
แต่แม่บอกว่ามาช่วยล้างก่อนแล้วก็ไปเอาใบตองมาให้ก่อนที่จะเอามาลองผักเนาะทุกคนพอที่แว่นตั้งใจมาอยู่ลาวแว่นก็ตั้งใจมาทำสิ่งนี้พ่อแม่ทำเกษตรไม่ค่อยเป็นแว่นก็ทำไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะคะตอนนี้กำลังหาสิ่งที่สบายแล้วก็สิ่งที่มันยั่งยืนให้พ่อแม่อยู่ให้อยู่นาแล้วก็ทำแต่แบบนี้แว่นว่ามันลำบากเกินเพราะว่าที่นากับบ้านน่ะมันไกลอยู่กว่าจะได้เอาออกไปกว่าจะได้เข้ามาไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วจะได้ขายเลยต่อไปก็คงจะต้องทำให้พอกินก่อนมื้อนี้พ่อแม่ไม่มีรายได้อะไรเลยผักก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อีกถนนหนทางที่ขี่ออกไปนานะทุกคนฤดูฝนก็เปื้อนเปื้อนพอฤดูแล้งอย่างนี้ขี้ฝุ่นก็เต็มเลยว่าทำเกษตรนี่มันดีนะทุกคนอย่างน้อยก็มีกินแต่ว่าต้องทำให้เป็นแล้วก็ไม่เหนื่อยตัวเองมากเกินไปคือตอนนี้ยังจัดอะไรไม่ได้เข้าที่เข้าทางเลย
เพื่อ แหละ ตอน จะ ไป อยู่ และ ต่อ ทุก ขาย แล้ว แต่ แต่ คือ
พ่อแม่ก็ป่วยบ่อยอะไรก็ไม่รู้เจ็บออดออดแอดแอดอยู่ตอนนี้พ่อแม่ก็อาจจะยังลำบากอยู่นะ
ตอน
เพราะแว่นก็ยังไม่มีเงินที่จะทำให้พ่อแม่สบายได้แต่ว่าเวลาพ่อแม่ขออะไรแว่นก็จะให้หมดถ้าให้ได้ทุกคนเห็นแต่แว่นใส่เสื้อผ้าเดิมๆรองเท้าก็คู่เดิมไม่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้าเลยนานๆจะได้ซื้อทีก็อยากแต่งตัวสวยๆใส่เสื้อผ้าสวยๆอยู่นะแต่ว่าด้วยการที่เราทำงานอย่างนี้ด้วยแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาไปทำสวยด้วยโอ้ทุกคนนี่คือให้พ่อลองเปิดน้ำมันก็ไหลมาตามคลองไส้ไก่เลยน้ำแรงดีมากเลย
แต่ ที่ เพราะ แต่ แล้ว โห น้
ต่อไปนี้พ่อกับแม่จะได้ไม่ต้องลำบากมารดน้ำตรงนี้แล้วลำบากมือนี้วันหน้าก็คงจะสบายแหละจะหาต้นพริกต้นมะเขือต้นอะไรที่มันปลูกในคลองไส้ไก่ได้เนี่ยมาปลูกด้วยขุดคลองไส้ไก่ในแว่นอยากขุดมานานแล้วเพราะว่าแว่นก็ไปศึกษาไปดูมาอยู่แค่เวลาทำอะไรไม่ให้ลำบากคนอื่นก็พอว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำทั้งหมดเนี่ยปลูกต้นมงต้นไม้พยายามทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อครอบครัวว่าครอบครัวนี่ลำบากมาเยอะอันนี้ก็คือเข้ามาบ้านนะคะ
ำยอม เดี๋ยว การ แหละ ขอ ย้ำ เพราะว่า แล้ว
เพื่อที่จะมาขายผักนั่นแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ขายผักเลยก็พากันมากินข้าวกินต้มข้าวเปียกแล้วก็ซื้อน้ำอ้อยหวานๆเย็นๆกินแต่ผักตอนนี้ยังไม่ได้ขายสักมัดเลยนะของไปฝากไว้ที่ร้านก่อนนะทุกคนแล้วก็จะเข้ามานาอีกว่าคนจะมาซื้อตอนเย็นๆว่าต้องรีบกลับมาปลูกผักต่อก็เป็นหอมบัวเลยที่แว่นเอามาจากบ้าน
ก่อน เอา เพราะว่า เพราะ นี่
ก็เด็ดรากมันออกก่อนแล้วก็ปลูกใส่เลยหว่างละต้น ส่วนแม่เขาก็จะไปปลูกผักสลัดของเขาแว่นน่ะ บอกให้แม่ไม่ต้องปลูกเยอะแม่ก็ปลูกเยอะตลอดเลยไม่ใช่อะไรนะทุกคนถ้าปลูกที่บ้านนะมันไปขายง่ายอยู่
ไม่
แต่ปลูกที่นาเนี่ยมันลำบากมาก แล้วขายมันก็ไม่คุ้มกับค่าแรงที่เราทำลงไปเลยพูดแล้วก็เซ็งเนาะเดี๋ยวมาจอบปึงกบก่อนพ่อแล้วว่ามีคนบอกว่ามันจะมุดออกแล้วมันก็จะไต่บอกว่าให้ทำผ้าเขียวๆอะทุกคน
เลย พูด บอก พ่อ
ให้มันทำหย่อนๆเข้าไว้ ถ้าทำตึงๆอะมันจะคลานออกนี้ก็ปล่อยใส่ประมาณ
ตอน
10 กว่าตัวมั้ง ไม่ได้ปล่อยเยอะนะคะ ปล่อยไว้กินก่อน นี่ แล้วก็เห็นผักเคลก็จะปลูกผักเคลใส่ตรงนี้ไปเลย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ปลูกเสร็จแล้วก็เริ่มมืดแล้วทุกคน เดี๋ยวจะไปหาอะไรไปกินแลงดีกว่า ก็พากันมาสิดเบ็ดกับน้องชายตรงนี้ แต่ว่าไม่ได้ปลาสักตัวเลย ต้องกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้า ต้องมาทำงานที่นาอีก ไปก่อนเด้อ มื้ออื่นค่อยเจอกันใหม่